Give me five, give me five. $5.
Five no.
And his name is John C.
ถึงแล้วครับ
อย่าเราถึง
โอ้ย4 ชั่วโมง
<laughs> 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
ช่องนนทรี Interchange with BRT.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วงเวียนใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้เรารอพวกไอ้บอลไอ้มาร์กอยู่ นี่อีเกียงมาแล้วนะครับตื่นกี่โมงครับวันนี้
ตี 5
<laughs> ไหวไหม
ไป
พี่พร้อมไหม
คุณพร้อม
ถ้ารถไฟปิดอะ
เดินฮะ
<laughs> เดินเดิน
เราจะ เดินไปสมุทรสงครามเลย
เราจะเดินไป
คอนเทนต์เลย
ไอ้เหี้ยแบบไม่ได้ล้านวิวนี่กูเอา
กูกระทืบเลย
กูกระทืบเลยอะ
กูกระทืบแม่งจริง
แม่งเดินไปตลาดร่มหุบจากกรุงเทพพ่อมึง
แม่กูน่าจะถามมาในบอกกลับเย็นทำไมเย็นมึงถึงอะ
ตอนนี้เรารอไอ้มาร์คนะครับส่วนไอ้นนท์ไปไหนครับ
มา บิดฮะไอ้นนท์บิดโหดมาก
บิดเลย
พร้อมครูเบียร์เลยครูเบียร์ก็บิด
ไอ้สัส แม่งบิดตอนเย็นด้วยไอ้เหี้ย
ครูเบียร์เขาบิดแบบสักพักนึงใช่ไหมไอ้นนท์ไม่บิดตอนเย็นฮะ
เอ อแม่งบิดเมื่อวานแบบทักมา
โคตรเหี้ยแบบพักอยู่ๆทักมาบอก
ได้ไปได้ไหมวะโอ้โหเร็วมาก
โคตรเหี้ยเลย
แล้วปัญหาคือไอบอล มันถึงสีลมช้ากว่าไอ้มาร์คแต่แม่งเสือกถึงก่อน ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่แต่ว่าขบวนที่กูผ่านก็ต้องผ่านไอ้มาร์คนะเว้ยเอาจริง
ใช่ปะหรือว่ามึงขึ้นอันเดียวกันกับไอ้มาร์ควะ
ไม่แต่ว่าน่าจะตอนที่ไอ้มาร์คสายมาน่าจะถ่ายแบบเพิ่งถ่ายป่ะแล้วแบบกูขึ้นมาแล้ว
โคตรดำ
เออ
<laughs> มาดูสิครับว่าใครมาแล้ว สวัสดีครับมาร์ค
สวัสดีครับ
คุณบอกผมว่าไงนะเมื่อกี้ที่คุณพิมพ์ข้อความมาเป็นครั้งแรกที่คุณนั่งอะไรนะ
นั่ง
เป็นครั้งแรกที่ผมขึ้นปีข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ข้าวข้าวข้าว ข้าว
เดี๋ยวหิวข้าวกัน แปะมีแท็กซี่อยู่ตรงนู้นอะ
เป็นครั้งแรก
นั่งปีข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ครั้งแรกในชีวิต
มันน่าตื่นเต้นขนาดนั้นเลย
ตื่นเต้นเลยนะครับ
ตื่นเต้นมาก
แล้วทำไมคุณไม่กระโดดลงไปแบบเคาะกระจกแล้วกระโดดลงไป
ผมเพิ่งเคยเห็นแบบแม่น้ำเจ้าพระยามันดูสูง
อ๋อเรือมัน
ถึงแล้วนะครับรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่
เรายังไม่ได้เปิดเลยนะรายการ
ฮะเอาเหรอต้องเปิดด้วยเหรอ
เราจะเปิดเลยไหม
ไม่ต้องเปิดหรอก
เปิดเลยปะไม่ต้องเหรอ
เนี่ยอย่างนี้เลยเขาเรียกว่า
ไปเลยเรียวๆ
รายการดิบๆมหาชัย
สุดสถานเอ้ยสุดเลย
สุดเลย
มหาชัย3 คน 30
เท่าไหร่นะ
คนละ10 บาท
30 บาท
โอ้10 บาทนะครับถูกกว่ากูมาบ้านจากที่นี่อีกนะ
30 บาท แต่กูเดินทางมาจากนี่ก็ไม่ถูกนะแพงชิบหาย
กี่โมงวะ
7 โมงนะฮะออก 7 โมงนี่
ออก 7 โมง นี่กี่โมง
ตอนนี้ประมาณ
<laughs> ขึ้นที่ไหนอ่ะตรงนี้เหรอ
ไม่รู้
มันก็มีอันเดียวแหละ
แต่คงไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ
อ้าว
ไม่หมายถึงว่าน่าจะเป็นฝั่งนู้นเนี่ยถ้าตรงนี้ก็ชนอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้สีปลาเขามาตั้งแถวซ้อมที่นี่อ่ะ
ฮะ
เนี่ย
อ๋อ อ๋อมุกอะไรของมึงเนี่ยมึงกลับบ้านไปนอนไป เฮ้ย
ตอนแรกผมรู้จะได้เห็นแบบขี้บนรางรถไฟแบบอินเดียใน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อินเดีย
โอ้โห
ครูครับถ้าครูดูอยู่อยากให้ครูรู้ไว้ ผมตื่นเต้นมากผมอยากไปแล้ว หมายถึงไปนอนแล้ว
นะครับ
ผมตื่นเต้นมากว่านี่เป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกของผม
ว้าวเลยอ่ะช็อก
โอ้ยเชี่ย มาร์คขึ้นไงวะ โอ้โหคนเยอะจริง
โคตรบรรยากาศ
ไม่ที่แรกคือแบบนึกว่ามันจะล้างๆไง
เดี๋ยวเรายืนตลอดสายเลย
ไม่เอาพ่อมึง
พ่อมึง ตอนนี้มาร์คกำลังขึ้น
เออใช่
รถไฟแล้วรู้สึกวุ่นวายกับชีวิตสุดๆ
ไม่มีทำความสะอาดเหมือนพี่เกม
ตอนนี้เรา ขึ้นรถไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเอ้ยขึ้นรถไฟเรียบร้อย
รถไฟ ติดลม
เออ
รถไฟไปหานะเธอ
รู้สึกเย็นมากเลยตอนนี้
พัดลมอ่ะ
เพราะว่าลมเต็มหน้า
พัดลมเต็มหน้า
ไทยสารบัญเท่านั้นนะไทยมันใช้อะไร
ตอนนี้รถเดินแล้วนะครับขบวนต้องเดินด้วยท้องเหมือนกัน อร่อยไหมมาร์ค ถ้ามันไปไม่ถึงอะ
อะไรนะ
ถ้ามันไปไม่ถึงอะ
เดินนะ
ฮะ
เดิน
<laughs> มาร์คถ้ารถไฟไปไม่ถึงนี่จะเดินไปไหมครับ
เดินจากมหาชัยไป ตลาดร่มหุบ
ที่แปลว่าไม่มีข้อมูลเยอะเลย
ไม่มีข้อมูลเลย
เพราะคนมีข้อมูลบิดฮะ
<laughs> ผมรู้แค่ว่าตลาดร่มหุบอะอยู่ที่สมุทรสงคราม
ผมยังไม่รู้เลยว่าไปไง
ผมรู้แค่นั้นแหละ
ตอนแรกผมนึกว่าตลาดร่มหุบอยู่สมุทรสาครด้วยซ้ำนะ คนจะเยอะแบบนี้
โห ดูฝั่งตรงข้ามเลย
ถ้าคนจะเยอะแบบนี้ปะ
ฮะ จากนั้นแหละ ดูคนแล้ว
แล้วไอ้บุญตื่นแล้ว คุณนวีตื่นแล้วนะครับ
เย้ปุ่นตื่นแล้วนะครับขับไปแล้วหรือเปล่า
อุ้ยรับสาย
เฮ้ยเชี่ย
ฮัลโหลครับ
เปิดมันลำโพงเลย
ฮัลโหลครับตื่นแล้วเหรอ ทำอะไรครับ
เฮ้ย
อยู่MBK ตอนนี้เหรอ มึงโหดแท้ว่ะ
ไอ้ปุ่นมึงรู้ป่าวว่ากูอยู่ไหน
<laughs> อะไรนะ ไปสมุทรสงคราม
ไปตลาดร่มหุบ ว่า ไหวไหมครับ ฝนตกด้วยเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินไปที่ไหนนะ ท่าเรือ
ท่าเรือ
มหาชัย นั่งข้ามไปขึ้นบ้านแหลม อันนั้นท่าเรือมหาชัยนะครับ
คนละกี่บาทวะ
เราเด้งเราบาทเดียว
จริงเหรอ
<laughs> ไม่สามเลย
3 บาท 339
And his name is John C.
ตอนนี้เราจะขึ้นเรือข้ามฟากแล้วครับตอนนี้เราได้ขึ้นเรือข้ามฟากแล้วนะสรุปมันขึ้นผิดเราไปไอคอนสยามเราต้องนั่งกลับมาอีกรอบนึง
ต้องหาเรื่อง
ละ ระวังหัวโขกนะมา
ถ้าไอเคมา
จบเลยกดชิป
มอไซค์จะแว้นทำไมอ่ะ เราเดินมาม้าบังอะไรฝนไม่ตกแดดออกครับน้อง
summer ตอนนี้
เออทำเมื่อแดดออกทำไมผมเปียก
ทำทรงหิวนะครับเนี่ย
อร่อยหมา
จริงๆแล้วอร่อยมาก คนเยอะมากคนเยอะมาก
กลับปะ
ฮะ
กลับไหม
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับ
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลย
จบรายการแค่นี้แหละครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันจะซับ
ไปนั่งร้านกาแฟครับ
อ๋อไปนั่งร้านกาแฟเก่งมาก
มาโชว์ตัวนะครับ ได้เวลารถไฟไป
การรถไฟแห่งประเทศไทย
ตอนนี้กี่โมง
มารถไฟมาแล้ว เชี่ยแม่งไม่โฟกัส มาหันมา โอ้โห บอลครับ
ครับ
ออกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ขบวนสุดท้ายแล้วกว่าจะถึง แม่กลองตลาดร่มหุบนะครับ
เรากำลังจะไปตลาด เอายังโยเม โยเม
เย้ มาคนเยอะไหมคนเยอะไหม เมื่อกี้หลับไปชั่วครู่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยเลยไหนเนี่ย เรียบร้อย พ่อผมออกก่อนออกทีหลังตั้ง2 ชั่วโมง ถึงพร้อมกันซะงั้น ตอนนี้ใกล้ความจริงแล้วนะครับ อีกไม่นานเราจะได้เห็นจุดยูนิคของคลิปนี้ละ
A few moments later.
ตอนนี้
ตึกดารา
เราพบความจริงแล้ว โอ้โห คนเยอะมากดาราท่านหนึ่ง นี่นะครับ บอลถ่ายได้เลย นี่นะครับ คนก็มารอรถไฟกัน โอ้โห ถ้าโดนหยิบกล้องไว้ในรายการนี้อดออกนะครับเนี่ย มาร์ค นะครับรถไฟเราขึ้นมา ถึงแล้วครับ
อย่าเราถึง
โอ้ย4 ชั่วโมง
<laughs> 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
1 วันเราออก
ตายห่า
ตั้งแต่7 โมงตอนนี้ 11 ครึ่ง
แต่โคตรโชคดีที่ฝนที่นี่ไม่ตกเนาะ
จริงครับเราถึงตลาดร่มหุบแล้ว
หิวข้าวยังมั้ง
หิวข้าวมากไปหาข้าวกิน
หิวมากตอนนี้
เดี๋ยวเราจะ
รถออกแล้วนะครับ
รู้แล้วทำไมต่างชาติ
ถ่ายให้ใครดูครับเนี่ย
รู้แล้วทำไมต่าง
กล้องอุบาทมากเลย
รู้แล้วทำไมต่างชาติชอบ ปะ
นะครับรถไฟมีไม่ดูนั่งคุยก็ไม่รู้
มานั่งตอบลงตอบแชทเดี๋ยว
น่าเบื่อเนาะ โอ้ ตอนนี้อยู่ในตลาดร่มหุบแล้วได้ยินภาษาไทยสักคำหรือยัง
叫什么名字แม่กูฝากซื้อปลาทูกูซื้อตอนนี้เลยดิแม่หรือว่าเดี๋ยวค่อยซื้อ
เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้
เดี๋ยวเราไม่เหมือนคนไทยครับเรามาที่นี่
คนไทยเดินไหนอตก
คนไทยเดินอตก เพราะของดีทุกอย่างอยู่ที่นั่นนะ
สี่นะ
สิ่งที่เราจะพูดคือนี่คือแลนด์มาร์คของตลาดร่มหุบของสมุทรสงครามจริงๆแบบมันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีอย่างหนึ่งเลย ต้นทุนมันไม่ได้มีอะไรเลยครับแต่ว่าแบบมันเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่แบบ
มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะ
มันเป็นสิ่งที่แบบดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ก็คือเวลาไม่มีรถไฟใช่ไหมคุณก็จะเห็นว่าเขาจะกางร่มปกติ แต่พอรถไฟมาทุกคนก็จะยืนออกข้างแล้วร่มก็จะหุบซึ่งแบบมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แบบ มัน
เดี๋ยวอีกนิดอีกนิด
อีกนิดนึงจะอะไรครับ
อีกนิดกูจะระเบิดรถ
คนเยอะมากเลย แต่ว่ามันมีอะไรขายบ้างมันก็จะมีแบบกระเป๋า
มันก็มีกระเป๋าของที่ระลึกที่เป็นแบบ
มี ของที่ระลึก
ของที่ระลึกที่แบบที่มันไม่มีทั่วไปในแบบ
หรือไม่ก็แบบหรือไม่ก็ตลาดสดไปเลยแบบ
ที่ท่องเที่ยวแต่ว่านี่ครับตายไม่ตาย
โอ้โห <laughs> มันดิ้นด้วย
เกาเหลา
คิดยาก
เป็นเกาเหลาเป็นเกาเหลาอะไร เอาเกาเหลาเลือดหมูไม่ใส่เลือดหมู แล้วก็ข้าว
ไอ้บอลแม่งกินเปลือง
แล้วมึงแดกอะไรบ้าง
แม่งสั่งมีหมูกรอบด้วย
กูเพิ่มราคาเกียงก่อน ไปเพิ่มค่ากินเป็น600
600เลย เงินมันเฟ้อง่ายเลยนี่
อ๋อเกียงยังไม่ให้มา
อร่อยไหมมา
อยากได้ชู
ทิชชู
อินโดนีเซียเอมิริเคิล เอมิริคอล
โนเดมิสเอพิลิคอลคืออะไรวะ ทำอะไรอยู่มาทำอะไรอยู่
อีลาลาชูอีลาลาชา
เป็นไรมา
ตอนนี้ครับไปบอลกัน
โบโกโล
อีลาลาชูอีลา
มาแล้ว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 
มารถไฟจะมาแล้ว
แตกแน่หัวแตกแน่หัวแตกแน่หัวแตกแน่
รถไฟจะมาแล้วนะครับ
แตกแน่แล้วเบิดดังตู้มแตกอุ้ย
โอ้โห วันนี้เรามาเป็นฝ่ายโบกมือบ้างนะครับ มารถไฟมาแล้ว
เย้บ๊ายบายบ๊ายบาย
ฮู้ เย้ mission complete แล้ววันนี้ ทำไมคนมันน้อยอย่างอะน้อยละ นี่
Give me five, give me five. $5.
$5 ไม่ใช่ $5 ไม่ใช่ โอ้โหสุดเรียบร้อยแล้ว นี่เรารอกัน2 ชั่วโมง
ก็สิ่งนี้
จบแล้ว <laughs> วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราตั้งงบไว้700 บาทวันนี้จะใช้เหลือเท่าไหร่นะครับ
เพราะผมเริ่มเพิ่มเรื่อยๆฮะ
นี่ครับเหลือ92 บาทครับโคตรเปลืองตังค์แล้วใครบอกว่ามาแล้วประหยัดเงิน
รู้สึกดีใจมากครับผมที่พ่อค้าแม่ค้านี่ขาย
ไม่ครับไม่
ของที่ก็จะแพงให้ผม
เมื่อกี้แต่คุณโอมเมื่อกี้จังหวะ แปะมือนะครับคนข้างบนพูดเมื่อกี้มีไฟเขาแตะมือปุ๊บไฟจอละ
$5 <laughs>
มาแม่กองอย่าลืมประตู ถ้าประตูมันไม่ได้ก็เป็นปลาทรี
ฮะ
ถ้าปลาทรีไม่ได้เป็นปลาโพ
แล้วปลาไฟอ่ะ
ถ้าปลาไฟไม่ได้ก็เป็นไปยุทธ
แล้วปลายุทธอ่ะ
เฮ้ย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  มากลับบ้านแล้วดีใจไหม
ออฟไลน์
นอนแล้วล่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันบนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
เย้
เรา
ตอนนี้เป็นเวลา
3 โมง
3:13
ตื่นตี 4ถึง3 โมงนี่ผมรู้สึกว่าวันหนึ่งนานมากเลย เพราะปกติเราตื่นกี่โมงบ่ายโมง
บ่ายโมง
ผมใช้ชีวิตไม่เคยถึง
ก็คือปกติเราจะตื่นมา2 ชั่วโมงแล้วเราก็ทำอะไรไม่รู้
แล้วเราก็นอนต่อนะครับ
แต่เดี๋ยวเราต้องใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงในการเดินทางกลับกรุงเทพ
ก็สรุปค่าใช้จ่ายค่ารถไฟ 20 บาทนะครับสองที่
เดี๋ยวผมจดไว้อยู่
ค่ารถไฟ 20 บาทครับค่าเรือ 3 บาท
20 บาทค่าเรือ 3 บาทค่า BTS 60 บาท
ค่า BTS 60 ค่าข้าว 700 <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็แค่ นี้แหละครับบ๊ายบาย
High five เอ้ย give me five
Give me $5 yeah โอเคครับกดไลค์กด
เย้ บ๊ายบายครับ
subscribe นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรแปลกๆมาให้ดูอีก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาบ๊ายบายหน่อย ปิดคลิปแล้ว บ๊ายบายหน่อย โอ้ น่าเบื่อ โอ้